WHITEWOLF KAYAK มากับบอร์ดยืนพายในแบบสไตล์ไทยๆ ที่ใครๆก็อยากมี มีอะไรเจ๋งๆ ไปดูกันครับ และนี่คือบอร์ดยืนพายครั้งแรกในประเทศไทยที่เอารูปแบบความเป็นไทยมาผสมผสานออกแบบโดยคนไทยเองนะครับ ความยาวของบอร์ดทั้งสองรุ่นนะครับอยู่ที่ 10 ฟุต 10 นิ้ว ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานของบอร์ดยืนพายที่เหมาะใช้ทุกเงื่อนไขน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางทะเล น้ำนิ่ง น้ำจืด ไปได้ทุกที่เลย และความกว้างของบอร์ดทั้งสองตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 32 นิ้ว ซึ่งเป็นบอร์ดที่กว้างมือใหม่ที่กำลังหัดเล่นรวมไปจนถึงคนที่ต้องการพายชิลๆแบบไม่ได้เร่งรีบมากนะครับ บอร์ด 2 ตัวนี้นะครับรับน้ำหนักผู้พายได้ถึง 120 กิโลกรัม และน้ำหนักของบอร์ดนะครับเบาเพียงแค่ 14 กิโลกรัมเท่านั้นเอง อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับว่าวัสดุของบอร์ดแข็ง 2 รุ่นนี้เนี่ยไม่เหมือนก่อนหน้านี้ที่เคยมีมานะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นไฟเบอร์กลาสซึ่งอาจจะมีจุดด้อยเนี่ยในเรื่องของความแข็งแรง ความทนทาน กรณีที่เราเอาบอร์ดไฟเบอร์กลาสไปชนหิน หรือว่ากระแทกแรงๆเนี่ยบอร์ดมีโอกาสแตกได้ และโครงสร้างด้านในนะครับ ฉีดด้วย PU หรือว่าโฟมที่มีความหนาแน่น ช่วยให้บอร์ดนะครับมี volume ที่มากขึ้น สามารถพยุงและรับน้ำหนักคนพายได้ถึง 120 กิโลเลย เราพูดถึงคอนเซปต์ของตัวที่ 1 กันก่อนเลย ตัวแรกนะครับคอนเซปต์คือปลาตะเพียน เป็นปลาที่บ่งบอกความเป็นไทย มีความอ่อนช้อยสวยงามนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีน้ำเงินของลายคลื่นบ่งบอกถึงวัฒนธรรมของความเป็นไทยได้อย่างชัดเจนเลย สวยงามลงตัว เมื่อลงไปพายในทะเลแล้วเนี่ยความโดดเด่นของบอร์ดเนี่ยจะโดดเด้งขึ้นมาสวยงามมากครับ เรามีการใส่ลวดลายความเป็นไทยนะครับคอนเซปต์เหมือนกับทางด้านหน้า เพิ่มเข้าไปทางด้านหลังให้ดูแบบนี้นะครับ มีความอ่อนช้อย สวยงามลุ่มลึก บอร์ดรุ่นไททันนะครับ ตัวนี้เนี่ยบ่งบอกถึงความดุดันนะครับ มีความสอดแทรกของวรรณคดีไทย โดยที่เรา นำหนุมานนะครับ มาปรับโฉมให้เป็นหมาป่าในนามของแบรนด์ WHITEWOLF ให้มันดูดุดัน สีแดงฉูดฉาดดูน่าเกรงขามมากขึ้นนะครับ เราเอาไอคอนตัว WHITEWOLF ที่เป็นลวดลายวรรณคดีเนี่ย มาเป็น ไอคอนของด้านหลังบอร์ดตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่คำว่าไทยแลนด์และมีการเพิ่มภาษาไทยเข้าไปว่าหมาป่าสีขาวแห่งประเทศไทย ตอกย้ำความเป็นไทยให้กับบอร์ดทั้งสองรุ่นนี้ อย่างชัดเจนไปเลยครับ ต่อมาเรามาพูดถึงวัสดุในการผลิต ผลงาน WHITEWOLF Limited Edition ในแบบของไทยนะครับ ตัวนี้เนี่ยทำด้วยวัสดุ PE หรือ Polyethylene หรือ วัสดุที่ทำเรือคายักนั่นเอง เรื่องความแข็งแรงทนทานเนี่ยเรือคายักแข็งแรงยังไง บอร์ด 2 รุ่นนี้แข็งแรงให้ความรู้สึกแบบเดียวกันเลยครับเอาละครับและนี่เป็น part ในการทดสอบที่สำคัญนะครับ ที่ผมอยากจะนำเสนอมากๆนะครับ ว่าบอร์ดตัวนี้นะครับมีความแข็งแรงขนาดไหนโอเคเรามาเริ่มบททดสอบที่1นะครับ โดยการที่เราใช้ไม้นะครับที่หาได้ตามชายหาดนะครับ มาทดสอบการตีไปบนบอร์ดว่า แตกหรือเปล่านะครับโอเคไปเริ่มทดสอบกันโอเคครับและนี่ที่ผมหาได้นะครับ ก็เป็นไม้นะครับที่มี หน้ากว้างพอสมควรนะครับโอเคบริเวณที่ผมจะตีนะครับก็คือบริเวณตรงหัวบอร์ดตรงนี้เลยครับ โอเคมา ครับอันนี้นั้นแรงของผมนะครับ ก็จะพยายามฟาดให้สุดแรงนะครับ 1 2 3ครับ ก็ ไม้มันอาจจะไม่ได้แข็งแรงมากนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าเป็นการทดสอบระดับหนึ่งแล้วกันให้ดูนะครับ โอเคครับก็มาดูผลงาน ตัวแรกก่อนนะครับ ก็มีเศษเปลือกไม้นะครับที่กระแทกไปบนบอร์ด โอเคครับเรามาดูรอยกันชัดๆนะครับว่ามีรอยตรงไหนหรือเปล่านะครับเราฟาดไปบริเวณตรงนี้นะครับ โอเคเราลองปัดเศษไม้ดู ครับ ก็ไม่มี รอยแตกอะไรนะครับเราจะลองตีด้วย ไม้ที่ใหญ่ขึ้นมาอีก นิดนึงนะครับ นี่ก็เป็น ไม้ไผ่ ที่หาได้ในแถวๆนี้นะครับ ใหญ่ขึ้น อีกนิดนึงโอเค สาธิตตีไปตรงที่เดิม ครับ มาดูกันก่อน <laughs> มาดูกันก่อนว่าเป็นยังไงครับเมื่อกี้มีเศษทรายนะครับที่มันกระเด็นมา แต่ว่ารอยนะครับ ก็ยังไม่เห็นนะครับ มาลองปัดดู ครับก็ยังไม่มีรอยนะครับ โอเค ก็เป็นการทดสอบสำหรับ ไม้นะครับที่ อาจจะกระทบกระทั่ง ในขณะที่เรากำลัง ใช้งานอยู่บนที่ริมชายหาดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ ลองทดสอบนะครับโยนจาก ด้านบนให้มากระแทกกับหิน ให้เหมือนกับว่า ตัวบอร์ดนะครับกระแทกกับโขดหินที่อยู่ตามริมฝั่ง มาเรามาเตรียมพื้นที่ในการทดสอบกันครับ และการทดสอบต่อไปนะครับผมจะเอาบอร์ดตกจากที่สูงนะครับตกไม่ว่าเราจะให้กระแทกกับหิน ที่อยู่ด้านหลังของเรานะครับ สไลด์ลงมาซึ่งความสูงก็อยู่ที่ประมาณ 3 เมตรก็คิดว่าการทดสอบนี้อาจจะพอให้เห็นถึงความแข็งแรงทนทานของวัสดุบอร์ดยืนพายตัวนี้กันได้ไปครับทดสอบกัน เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านบนความสูงมองจากข้างบนเนี่ยสูงมากนะครับก็ประมาณ เกือบ4 เมตรเลยโอเคเราจะเริ่ม หย่อนนะครับโดยที่โยนให้สูงกว่าระดับมือนิดนึง โอเคครับ เตรียมตัว 1 2 3เอาละครับเรามาดูกันว่า แตกหรือเปล่านะครับด้านหลังของบอร์ดเรามาพลิกบอร์ดดูกัน เรามาดูกันใกล้ๆนะครับ รวมทั้งภาพสโลว์โอเค มันย่อมมีการ กระแทกนะครับมันย่อมมีความเสียหายอยู่แล้วไม่มากจะน้อยนะครับนั้นที่ผมเห็นด้วยสายตาเนี่ยอันแรกคือสีนะครับ ตัวนี้เนี่ยกระเด็นออกมาเลยนะครับมีความถลอกแต่ถลอกแค่สี ครับแต่ว่าตัวบอร์ด ยังคงไม่มีรอยนะครับตัวนี้ก็เป็นสีที่ มันจากการสกรีนหลุดออกมานะครับ ดูจากหัวบอร์ดกันเลยนะครับก็คือเป็นแค่คราบทรายที่ กระแทกลงมานะครับผมปัดไปเรื่อยๆ ที่เห็นชัดเนี่ยคือตามรอยอันนี้เป็นรอยเก่าที่เราไปครูดเมื่อเราไปป่าชายเลนกันวันก่อนนะครับ แต่ว่าก็เป็นแค่คราบสีดำนะครับไม่มีผลต่อการใช้งานอยู่แล้วสิ่งที่เห็นนะครับก็คือเป็นเรื่องของสี ที่หลุดลอกแต่ ตัวบอร์ด ไม่มีรอยแตกแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับไล่ไปจนถึงท้ายบอร์ด เป็นยังไงกันบ้างครับกับการทดสอบ ใช้ไม้นะครับที่หาตามริมฝั่งทะเลนะครับฟาดไปที่บอร์ดก็2ทีเป็นอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ drop ตกจากที่สูงนะครับที่สไลด์หินก้อนใหญ่ๆลงมาเรื่อยๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสีมีรอยถลอกแต่ว่าตัวบอร์ดยังคงแข็งแรงและไม่มีรอยเลยนะครับ นี่ก็จบไปสำหรับการทดสอบความแข็งแรง ของบอร์ด WHITEWOLF Limited รุ่นปลาตะเพียน สำหรับหลายๆคนที่เจอปัญหากับบอร์ดแข็งวัสดุไฟเบอร์กลาสนะครับที่ใช้งานไปแล้วเจอชนโขดหินหรือว่าใช้งานไปแล้วปี 2 ปีแล้วมีการแตกเนี่ย ตัวนี้จะตอบโจทย์กับคุณมากๆนี่นะครับก็เป็นคอนเซปต์การออกแบบและคุณสมบัติต่างๆของบอร์ด WHITEWOLF ส่วนเรื่องการพายเนี่ยเราจะเป็นรีวิวกันในทะเลกันไปดูกันครับ